พี่สาวของฉัน ร้องไห้ทั้งคืน เธอบอกว่าสามีของเธอใหญ่เกินไป ตอนนั้นฉันคิดว่าเธอหมายถึงอย่างอื่น แต่เมื่อฉันเข้าไปในห้องนั้น ฉันถึงได้รู้ว่า สิ่งที่อยู่กับพี่สาวฉัน มันไม่ใช่สามีอีกต่อไป พี่สาวนั่งเงียบอยู่บนโซฟา ใบหน้าเธอซีดเหงื่อซึมเต็มหน้าผาก ฉันเดินเข้ามาใกล้พลางถามเสียงเบา พี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าพี่ดูไม่ดีเลย พี่สาวหลบตามือเธอกำชายผ้าห่มแน่น เธอหายใจทีเหมือนจะพูดแต่ก็กลืนคำลงคอ ในห้องมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอก อากาศอึดอัดเหมือนมีบางอย่างหนักอึ้งกดไว้กลางอก มัน มันใหญ่เกินไป เสียงของพี่สาวเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันขมวดคิ้วมองเธออย่างไม่เข้าใจ พี่หมายถึงอะไรเหรอ เธอไม่ตอบแต่สายตาเธอสั่นไหว มองไปทางประตูห้องนอนที่ปิดอยู่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากข้างใน เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่หลังประตูนั้น หัวใจฉันเต้นแรง อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงอย่างฉับพลัน ลมหายใจพี่สาวสั่นเครือ เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม พี่เขาเธอกลืนคำอีกครั้ง พี่เขามัน ใหญ่เกินไป น้ำเสียงเธอสั่นเสียงสุดท้ายแทบหลุดเป็นสะอื้น ฉันมองหน้าพี่สาวแล้วมองไปที่ประตูห้องนั้น ความเงียบเข้าครอบงำทุกอย่าง แสงจากโคมไฟกระพริบวูบหนึ่ง เหมือนบางสิ่งในเงามืดกำลังขยับตัว กลิ่นเหงื่อกลิ่นน้ำหอมจางๆของผู้ชาย ลอยปะปนอยู่ในอากาศ ฉันรู้สึกหนาววาบไปทั้งตัว แต่ก็ยังคงก้าวเท้าเข้าใกล้ประตูห้องนั้นช้าๆ มือของฉันสั่นขณะจับลูกบิด ด้านในเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจของใครบางคน เบา ช้า และหนักแน่นอย่างประหลาด ฉันเหลียวกลับไปมองพี่สาวอีกครั้ง เธอส่ายหน้าเบาๆ แต่สายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยการวิงวอน ฉันรู้ทันทีว่าเธอต้องการให้ฉัน ช่วยเธอ ประตูค่อยๆเปิดออก กลิ่นอุ่นแปลกๆพุ่งเข้ามาปะทะจมูก เงาร่างสูงใหญ่ในความมืดค่อยๆหันกลับมา และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันก็เข้าใจว่าทำไมพี่สาวถึงพูดแบบนั้น แสงจากโคมไฟส่องลอดเข้ามาในห้อง เงานั้นขยับช้าๆเหมือนกำลังรอฉันอยู่ เสียงลมหายใจหนักแน่นยังดังชัด ทุกก้าวที่ฉันเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก พี่เขยนั่งอยู่บนขอบเตียง ร่างสูงใหญ่เงาแขนขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแน่น เขาเงยหน้าขึ้นมองฉันด้วยแววตาเยือกเย็น ในแววตานั้นไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูด แต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ขาสั่น อากาศในห้องร้อนอบอ้าว เหมือนมีแรงบางอย่างบีบให้หายใจไม่ออก กลิ่นสบู่กลิ่นเหงื่อกลิ่นผิวของผู้ชายปะปนกัน มันไม่แรงจนเวียนหัวแต่กลับรบกวนใจอย่างประหลาด ฉันกลืนน้ำลายเหมือนคอแห้งสนิท พี่ พี่สาวฉันไม่สบาย เสียงฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก แต่เขากลับไม่ตอบเพียงจ้องมา ดวงตาคู่นั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทั้งใจ มือของเขาขยับช้าๆ ปลายนิ้วลากผ่านผ้าปูเตียงเสียงผ้าสีขาวเสียดสีกันเบาๆ มันเป็นเสียงที่ดังพอ จะทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยแรงและความนิ่ง เหมือนเสือที่กำลังมองเหยื่ออยู่ตรงหน้า เธออยากช่วยพี่สาวใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำลอดออกมาช้าๆ ฉันยืนนิ่งไม่รู้จะตอบอย่างไร เพียงพยักหน้าเบาๆตามสัญชาตญาณ ในขณะที่สมองเริ่มสั่งให้หนี แต่เท้ากลับไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยแรงที่มองไม่เห็น สายตาเขาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด ความอึดอัดในอกเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว เขาลุกขึ้น ร่างสูงใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้ เงาของเขาทาบเข้ามาบนตัวฉัน จนแสงไฟในห้องดูสลัวลงอย่างน่าประหลาด อย่ากลัวเขาพูดเสียงเบา แต่คำคำนั้นกลับทำให้ฉันขนลุก ลมหายใจของเขาอุ่นแต่อยู่ข้างหู ฉันได้กลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นเหล็กจางๆ กลิ่นที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย ฉันพยายามหันหลังกลับ แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในห้องนอนอีกมุม เสียงโลหะกระทบกันเบาๆ ฉันชะงักหันไปมอง และเห็นบางสิ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้เล็กๆข้างเตียง แสงไฟสะท้อนวัตถุสีเงินนั้นวูบหนึ่ง มันเป็นแหวน แต่ไม่ใช่แหวนแต่งงานธรรมดา ข้างในมีรอยขีดลึกเหมือนถูกข่วนด้วยเล็บหรือมีด เขามองตามสายตาฉันแล้วพูดเบาๆ เธอรู้ไหม พี่สาวเธอใส่มันไม่ได้แล้ว เสียงหัวเราะในลำคอของเขาเบาและเย็นเยียบ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าวแต่เขาก้าวเข้ามาแทนที่ ฉันแค่อยากให้เธอเข้าใจ มือหนาเอื้อมมาจับไหล่ฉัน แรงบีบแน่นจนรู้สึกเจ็บ ว่าทำไมเธอถึงต้องช่วยพี่สาวเธอ ฉันพยายามดันเขาออก แต่ร่างของเขาไม่ขยับเลยแม้แต่นิด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนเสียงนับถอยหลัง ภายในวินาทีนั้น ฉันเห็นบางอย่างในเงามืดด้านหลังเขา ร่างของพี่สาว เธอยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาแดงก่ำ และมีรอยรัดเป็นวงลึกอยู่บนข้อมือ อย่าเชื่อเขา เสียงเธอแผ่วเบา มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่พี่เขยของเราแล้ว เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด พี่เขย หรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หันกลับไปมองเธอช้าๆ รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติค่อยๆปรากฏบนใบหน้าเขา แสงไฟกระพริบถี่ เสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วห้อง และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันก็รู้ ฉันได้อาสาช่วยในสิ่งที่ไม่ควรถูกช่วยเลยตั้งแต่ต้น เสียงกรีดร้องของพี่สาวสะท้อนก้องในหัว มันดังจนทำให้หูอื้อและหัวหมุน ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ เหมือนพื้นห้องเย็นจัดจนยึดร่างไว้แน่น ร่างของพี่เขย ออสิ่งที่เคยเป็นพี่เขย หันกลับมาหาฉันช้าๆ แววตาเขาเปลี่ยนไป ไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เลย ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยเงามืดและความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ เขายิ้ม รอยยิ้มที่แปลกประหลาดบิดเบี้ยวจนผิดรูป ริมฝีปากแห้งแตกเผยให้เห็นฟันที่ยาวกว่าปกติ เหมือนสัตว์ป่าที่หลุดออกมาจากความมืด เธออยากช่วยพี่สาวใช่ไหม เสียงของเขาแผ่วต่ำเหมือนกระซิบในหัวฉันโดยตรง งั้นก็เข้ามาใกล้ๆสิ ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ไม่ พี่อย่าเข้ามา แต่ยิ่งฉันพูดเขาก็ยิ่งก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่นั้นบดบังทุกอย่าง จนแสงจากโคมไฟแทบมอดดับ พี่สาวยังยืนอยู่ตรงนั้น ร่างเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม หนีไปเธอตะโกน แต่ประตูห้องกลับปิดลงเองอย่างแรง เสียงปังสะท้อนจนกำแพงสั่น ฉันสะดุ้งสุดตัว มือสั่นพยายามคว้าลูกบิดประตู แต่เหมือนถูกล็อกจากด้านใน แรงสั่นจากข้อมือทำให้โลหิตไหลซึม แต่ฉันก็ยังดึงอย่างไม่หยุด เงาของพี่เขยขยับเข้าใกล้อีกก้าว รู้ไหม เธอกับพี่สาวเหมือนกันมาก เสียงเขาแหบพร่าแต่อบอุ่นจนน่ากลัว ทั้งสองคนทำให้ฉันรู้สึกเหมือนยังเป็นมนุษย์ คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ หมายความว่ายังไง ยังเป็นมนุษย์ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแห้งแล้งเหมือนคนพูดจากใต้หลุมลึก เพราะฉันไม่ได้เป็นมนุษย์มานานแล้ว ทันใดนั้นแสงไฟดับพรึบ ความมืดเข้าปกคลุมทั้งห้อง เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านผ้าม่านบางๆ ส่องให้เห็นเงาใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้า ฉันได้ยินเสียงเนื้อฉีกเสียงข้อต่อขยับดังกรอบแกรบ กลิ่นคาวเลือดลอยในอากาศ ร่างของเขาเริ่มบิดงอแขนขายืดยาวผิดธรรมชาติ เงานั้นขยายใหญ่ขึ้นจนเต็มห้อง พี่สาวกรีดร้องอีกครั้ง มันไม่ใช่เขาอีกแล้ว นี่สิ ฉันหันไปมองเห็นน้ำตาในดวงตาเธอสะท้อนแสงจันทร์ เธอเหมือนหมดแรงมือทั้งสองสั่นเทา แต่เธอกลับยื่นบางสิ่งมาให้ฉัน มันคือแหวนเงินวงนั้น มีรอยข่วนเหมือนรอยเล็บสัตว์รอบขอบวง ใช้สิ เธอตะโกน มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้มันเจ็บได้ ฉันคว้าแหวนไว้แน่น โลหะเย็นเฉียบจนแสบมือ เสียงคำรามดังขึ้นข้างหลัง แรงลมกระแทกจนร่างฉันเซไปข้างหน้า ฉันหันกลับทันเวลา เห็นร่างพี่เขยพุ่งเข้ามา ดวงตาแดงก่ำเขี้ยวคมวาววับในแสงจันทร์ ฉันยกมือขึ้นสูง แหวนในมือสะท้อนแสงแปลบเข้าตาเขา เสียงร้องคำรามดังสถาน ร่างเขาชะงักไปชั่วครู่ ผิวหนังเริ่มไม่ตรงจุดที่แสงกระทบ กลิ่นเนื้อไม่ลอยคละคลุ้งในอากาศ อย่าหยุด พี่สาวตะโกน ฉันยกมือขึ้นอีกครั้ง ความกลัวในใจเปลี่ยนเป็นแรงฮึดสุดท้าย ฉันก้าวเข้าใกล้ และกดแหวนเงินนั้นลงตรงหน้าอกของเขาเต็มแรง เสียงแผดร้องดังลั่นห้อง ร่างใหญ่ทรุดลงกับพื้น กล้ามเนื้อบิดตัวเส้นเลือดโป่งพอง ก่อนที่ร่างทั้งหมดจะกลายเป็นเถ้าดำละเอียด ลอยฟุ้งไปในอากาศเหมือนฝุ่น ไฟในห้องค่อยๆติดขึ้นเอง เงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฉันหอบหายใจมองมือที่ยังถือแหวนอยู่ มันร้อนจนแทบถือไม่ไหว พี่สาวทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันรีบเข้าไปประคองเธอ มันจบแล้ว ใช่ไหมพี่ เธอส่ายหน้าเบาๆ แล้วกระซิบเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ไม่ มันยังไม่จบ เขาไม่ได้มีแค่คนเดียว เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก อีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังมาจากทุกทิศทาง พร้อมกับเสียงฝีเท้า จากนอกประตูห้องอีกหลายคู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นชัดเจน หนักแน่นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนใครหลายคนกำลังเดินตรงเข้ามา ฉันมองไปทางประตู ลูกบิดค่อยๆหมุนช้าๆ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่กลัวเหมือนเดิม พี่สาวจับมือฉันแน่น อย่าปล่อยมือฉันนะเธอกระซิบ เสียงเธอสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง เรายืนข้างกันท่ามกลางเงาที่สั่นไหวบนพื้น ประตูเปิดออก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นคาวเลือดค่อยๆจางหายไปกับอากาศ พี่สาวทรุดลงกับพื้น ฉันรีบกอดเธอไว้แน่น เธอร้องไห้เงียบๆอยู่ในอ้อมแขนฉัน ขอบใจนะ ถ้าไม่มีเธอพี่คงไม่รอด ฉันส่ายหน้าเบาๆ เรารอดด้วยกันพี่กับฉัน เงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ โลกเหมือนกลับมาปกติอีกครั้ง แสงจันทร์นอกหน้าต่างค่อยๆสว่างขึ้น ฉันมองไปที่แหวนในมือ มันเย็นลงแล้วไม่มีแสงไม่มีพลังแปลกประหลาดอีกต่อไป แต่ตรงขอบวงกลับมีรอยร้าวเล็กๆ เหมือนบางสิ่งยังคงซ่อนอยู่ข้างใน ฉันค่อยๆวางแหวนลงบนโต๊ะ พี่สาวยิ้มจางๆ ทิ้งมันเถอะอย่าเก็บไว้เลย ฉันพยักหน้าแต่ในใจกลับรู้สึกแปลก ลมเย็นจากหน้าต่างพัดผ่านอีกครั้ง แหวนวงนั้นกลิ้งช้าๆไปตกใต้เตียง เสียงกระทบพื้นเบาๆ แล้วเงียบหายไป ฉันก้มลงมองใต้เตียง มีเพียงความมืดและเงาของบางสิ่งที่ขยับแผ่วเบา เหมือนมือของใครบางคนกำลังเอื้อมออกมาช้าๆ ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วพูดกับตัวเองเสียงเบา บางสิ่งไม่ได้จบลงง่ายๆ ฉันจับมือพี่สาวแน่นอีกครั้ง พาเธอออกจากห้องนั้นเดินออกสู่แสงจันทร์ ข้างนอกอากาศเย็นและเงียบสงบ แต่ในเงามืดหลังบ้าน เสียงหงิกตอกยังดังต่อเนื่อง ราวกับบางสิ่งกำลังรอเวลาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง